เธอนั้นก็ได้มาดูแลกิจการในวันแรกหลังจากที่ได้รับมรดกจากปู่ของเธอคือก่อนหน้านี้เธอนั้นก็ได้ถูกพ่อและแม่ของเธอโทรตามให้เธอรีบกลับมาที่บ้านเป็นการด่วนเพราะว่าคุณปู่ของเธอนั้นป่วยหนักพอหลังจากที่เธอได้พูดคุยกับปู่ของเธอไปได้สักพักปู่ของเธอก็ได้สั่งเสียพร้อมกับยกกิจการให้กับเธอช่วยดูแลต่อจากปู่ของเธอก่อนที่ปู่ของเธอนั้นจะจากโลกนี้ไป หลายวันถัดมาเธอนั้นก็ได้มาดูแลกิจการต่อจากปู่ของเธอโดยกิจการของปู่เธอนั้นจะเป็นบ่อน้ำร้อนและสระว่ายน้ำแต่ในระหว่างที่เธอกำลังนั่งอยู่ที่หน้าร้านก็ได้มีลูกค้าสองคนเข้ามาติดต่อขอใช้บริการบ่อน้ำร้อนพร้อมกับสอบถามเรื่องราคาก่อนที่เธอนั้นจะบอกรายละเอียดกับทางลูกค้าก่อนที่ลูกค้าทั้งสองคนจะเดินไปที่บ่อน้ำร้อน พอช่วงบ่ายในระหว่างที่เธอกำลังตกแต่งร้านอยู่นั้นก็ได้มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาก่อนที่ลูกค้าคนนี้จะบอกกับเธอว่าเขานั้นคือลูกค้าประจำของที่นี่และสนิทสนมกับปู่ของเธอมากส่วนเธอนั้นก็ได้ขอบคุณที่เขายังมาใช้บริการบ่อน้ำร้อนที่นี่ถึงแม้ว่าปู่ของเธอจะไม่อยู่แล้วก็ตาม เช้าวันถัดมาอีกวันในระหว่างที่เธอเพิ่งจะเปิดร้านไปได้ไม่นานก็ได้มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เป็นนักกีฬาเบสบอลมาติดต่อขอใช้บริการที่บ่อน้ำร้อนของเธอพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนเธอนั้นก็คิดว่ากิจการบ่อน้ำร้อนนี้ก็รายได้ดีเหมือนกันเพราะว่ามีลูกค้ามาใช้บริการไม่ขาดสายพอเช้าวันต่อมาลูกค้าสองคนเมื่อหลายวันก่อนก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งแต่พอเข้ามาในร้านก็ไม่พบเธออยู่ตรงเคาน์เตอร์ก่อนที่ลูกค้าทั้งสองคนจะเดินเข้าไปข้างในเพื่อเรียกหาเธอเผื่อว่าจะเจอเธออยู่ในนั้นก่อนที่จะพากันเดินกลับออกมา